หมู่บ้านหนองบัวจังหวัดอุทัยธานี มีครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านไม้ใต้ถุนสูงกลางทุ่งนา คุณสมพรชายวัยกลางคน ผู้เป็นชาวนาที่ใจดี ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกับภรรยา และลูกชายวัยแปดขวบที่ชื่อว่าน้องพีม เด็กชายที่ร่าเริงและก็ชอบวิ่งเล่น และติดพ่อเป็นพิเศษ ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ น้องพีมจะตื่นแต่เช้า เพื่อเตรียมเบ็ดตกปลาไปกับพ่อที่บึงท้ายหมู่บ้าน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทั้งสองทำร่วมกันมาตั้งแต่พีมยังเล็ก เสียงหัวเราะของเด็กชายดังก้องไปทั่วท้องทุ่ง เป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจของผู้คนในหมู่บ้าน แต่แล้ววันหนึ่งในฤดูฝน หลังจากที่คุณสมพรกลับมาจากทำนาในช่วงบ่าย เขาก็มาพบลูกชายนั่งเล่นดินอยู่ใต้ถุนบ้านตามลำพัง ท่าทางของพีมดูแปลกไป เด็กชายไม่ยิ้มไม่พูด ไม่แม้แต่เงยหน้าขึ้นมามองพ่อเหมือนเคย พีมเป็นอะไรเหรอลูก คุณสมพรเอ่ยถาม แต่เด็กชายเพียงแต่เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ ดวงตาที่เคยเรียวเล็กกลับเบิกกว้างผิดปกติ ดวงตาแข็งกร้าวแล้วก็ว่างเปล่า คืนนั้นคุณสมพรฝันร้าย ก็ฝันเห็นลูกชายยืนอยู่ที่ปลายเตียง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาโปนโตจ้องเขาเขม็ง ก่อนที่จะพูดเสียงแหบพร่า พ่อเขาอยู่ในนั้น คุณสมพรก็สะดุ้งตื่นเหงื่อท่วมตัว เขาเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติกับลูกชาย เขาจึงตัดสินใจพาน้องพีมไปหาหลวงตาอิน วัดป่าที่หลังหมู่บ้าน ซึ่งเป็นพระที่เขานับถือมาตั้งแต่เด็ก เมื่อไปถึงวัด หลวงตาอินเพียงพยักหน้าเบาๆ หลังจากที่ฟังเรื่องราวโดยที่ไม่แสดงอาการตกใจ ท่านเดินไปหยิบขันน้ำมนต์แล้วก็พรมน้ำใส่ศีรษะของน้องพีม พร้อมกับสวดมนต์เบาๆ เด็กคนนี้ไปเล่นที่ไม่ควรไปเล่นมา แต่ก็ยังไม่สายเกินไป หลวงตากล่าวด้วยเสียงเรียบ คุณสมพรได้แต่นิ่งงัน หัวใจเต้นอย่างแรงด้วยความกลัว และสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกชายของเขากันแน่ หลังจากหลวงตาอินพรมน้ำมนต์ให้กับน้องพิมพ์ในวันนั้น คุณสมพรกลับบ้านด้วยความรู้สึกคลุมเครือ แม้ลูกชายจะดูสงบลงเล็กน้อย แต่แววตาและท่าทางก็ยังไม่กลับมาเหมือนเด็กคนเดิม เขาเริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยใส่ใจมาก่อน ใต้ถุนบ้านที่เคยเป็นพื้นที่เล่นของลูกชาย กลับเป็นจุดที่พีมชอบไปนั่งนิ่งๆอยู่คนเดียวทุกวัน ใต้ถุนบ้านของคุณสมพรนั้นทอดยาวไปจนถึงแนวต้นกล้วยหลังบ้าน และถัดจากนั้นไม่ไกลก็คือบ่อน้ำเก่าที่ถูกปล่อยร้างมานานหลายปี บ่อแห่งนี้เคยเป็นแหล่งน้ำใช้ของครอบครัวในอดีต ก่อนที่ระบบประปาจะเข้ามาถึงหมู่บ้าน บ่อมีขอบปูนแตกๆ และมีต้นหญ้าที่ขึ้นรกอยู่รอบๆ ไม่มีใครได้ใช้มันอีกเลย แต่ในช่วงสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์วันนั้น คุณสมพรก็เริ่มพบรอยเท้าเล็กๆบนดินชื้นที่นำไปสู่บ่อน้ำเก่า รอยเท้าที่ดูเหมือนของเด็ก เดินวนไปวนมาอยู่บริเวณขอบบ่อ เขาไม่แน่ใจว่าเป็นของลูกชายหรือไม่ แต่ความรู้สึกไม่สบายใจก็เริ่มที่จะก่อตัวขึ้นในใจ คืนหนึ่ง ขณะที่คุณสมพรตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะว่าเสียงฝน ก็เดินลงไปใต้ถุนบ้านเพื่อที่จะเก็บของที่ลืมไว้ และพลันสายตาก็เหลือบไปเห็นเงาเล็กๆอยู่ริมบ่อ เงานั้นนิ่งสนิท ไม่ขยับ ไม่หันมา เงาที่ดูเหมือนลูกชายของเขา คุณสมพรก็รีบเดินเข้าไป แต่เมื่อไปถึงจุดนั้น เงานั้นก็หายไป เหลือเพียงความเงียบและเสียงฝนที่ตกกระทบลงมา เขายืนอยู่ตรงนั้นนานหลายนาที ก่อนที่จะเดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง วันต่อมาเขาตัดสินใจถามชาวบ้าน ที่อยู่ละแวกใกล้เคียงกับบ่อหลังนั้น ป้าสายใจ ผู้เฒ่าที่อยู่บ้านถัดไปเล่าให้ฟังว่า บ่อน้ำแห่งนั้นเคยมีเด็กชายคนหนึ่งจมน้ำเสียชีวิตเมื่อหลายสิบปีก่อน เด็กคนนั้นชื่อว่านัท เป็นลูกชายของครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ ก่อนที่คุณสมพรจะย้ายเข้ามา เขาเล่นอยู่คนเดียวตอนเย็นๆ แล้วก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย จนกระทั่งมีคนไปเจอร่างในบ่อหลังบ้านนั่นแหละ ป้าสายใจเล่า เรื่องราวนี้ทำให้คุณสมพรขนลุก เขาไม่เคยรู้มาก่อนว่าบ้านที่เขาอยู่เคยมีเหตุการณ์เช่นนี้ และยิ่งทำให้เขาเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงของลูกชาย อาจจะเกี่ยวข้องกับบางสิ่งที่อยู่ในบ่อน้ำเก่า ในวันถัดมาเขาก็เริ่มสังเกตพฤติกรรมของน้องพิมพ์อย่างใกล้ชิด เด็กชายยังคงไม่พูด ไม่หัวเราะ และมักจะเดินไปที่ใต้ถุนบ้านในช่วงเย็น บางครั้งเขาจะนั่งนิ่งๆ มองไปทางบ่อน้ำโดยที่ไม่ขยับตัวเลยเป็นชั่วโมง คุณสมพรก็เริ่มรู้สึกว่าบ้านของเขาไม่ปลอดภัยอีกต่อไป เขาเริ่มฝันร้ายบ่อยๆ ฝันเห็นเด็กชายคนหนึ่งที่ไม่ใช่ลูกของเขา ยืนอยู่ที่ริมบ่อแล้วค่อยๆหันหน้ามามอง ด้วยใบหน้าที่เปียกน้ำแล้วก็ซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดฝอยสีแดง ในฝันนั้นเด็กชายพูดคำเดียว เล่นกับผมสิ ก่อนที่ภาพนั้นจะดับวูบไป คุณสมพรตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ และในเช้าวันนั้นก็ตัดสินใจไปที่วัดอีกครั้ง คราวนี้เขาไม่ได้พาลูกชายไปด้วย แต่ไปเพียงลำพังเพื่อขอคำแนะนำจากหลวงตาอิน หลวงตาเพียงแต่บอกว่า บางสิ่งอยู่กับที่บางสิ่งอยู่กับคน จากนั้นก็ให้คุณสมพรนำดินจากใต้ถุนบ้านไปวางไว้ที่หน้าบันไดวัด พร้อมกับจุดธูปสามดอก คุณสมพรทำตามโดยที่ไม่ถามอะไรเพิ่มเติม และในคืนนั้นเขาฝันอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ฝันร้าย เขาฝันเห็นน้องพิมพ์ยิ้มให้เขาเหมือนเดิม ยิ้มแบบที่เคยยิ้มตอนตกปลาด้วยกัน แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมา น้องพิมพ์ก็ยังคงนิ่งเงียบเหมือนเดิม เขาเริ่มมีความหวังว่าทุกอย่างอาจจะดีขึ้น แต่ความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้น เพราะในวันถัดมาน้องพีมก็เริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกประหลาดยิ่งขึ้น เด็กชายมักจะตื่นขึ้นมากลางดึก เดินลงไปที่ใต้ถุนบ้านโดยที่ไม่พูดอะไร บางคืนเขานั่งเงียบๆอยู่ตรงขอบบ่อน้ำเก่าเป็นชั่วโมง แม้ฝนจะตกหนักหรือว่าอากาศจะหนาวเย็นเพียงใด เขาก็จะไม่ยอมกลับเข้าบ้านจนกว่าจะรุ่งสาง คุณสมพรรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังดึงลูกชายของเขาให้ห่างออกไปทีละน้อย เหมือนกับว่ามีมือที่มองไม่เห็น คอยฉุดรั้งจิตใจของลูกชาย ให้จมลึกลงไปในความเงียบงันและความมืดมิด ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเอง ชาวบ้านในละแวกนั้นก็เริ่มพูดถึงเสียงประหลาด ที่ได้ยินในยามค่ำคืน บางก็ว่าเป็นเสียงเด็กหัวเราะ บางก็ว่าเป็นเสียงน้ำกระเพื่อม ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ใกล้บ่อน้ำเก่าเลยในเวลานั้น คุณสมพรก็เริ่มเห็นรอยเปื้อนโคลนบนพื้นบ้านตอนเช้า รอยเท้าเล็กๆที่เปียกชื้นลากยาว จากใต้ถุนขึ้นมาถึงหน้าห้องนอนของน้องพีม และบางครั้งก็มาหยุดอยู่ที่หน้าห้องของเขาเอง เขาพยายามหาคำอธิบายอย่างมีเหตุผล บางทีอาจเป็นเพียงรอยเท้าของลูกชายที่เดินขึ้นมาหลังจากเล่นดิน แต่ลึกๆในใจเขารู้ว่ามันไม่ใช่ คืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังปิดไฟนอน เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นใต้ถุนบ้าน เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่ชัดเจนพอที่จะทำให้เขาขนลุก เล่นกับผมสิ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของพีม และไม่ใช่เสียงของใครในบ้าน มันเป็นเสียงของเด็กชายคนหนึ่งที่แฝงไปด้วยความเศร้า และความว่างเปล่า คุณสมพรก็รีบคว้าไฟฉายแล้วลงไปดูใต้ถุนบ้าน แต่ก็ไม่พบใคร มีเพียงเงาของต้นกล้วยที่ไหวตามลม และบ่อน้ำเก่าที่ยังคงนิ่งสงบผิดปกติ เขาเดินไปที่ขอบบ่อ ส่องไฟฉายลงไปในน้ำที่ขุ่นมัว และในเสี้ยววินาทีนั้น เขาเห็นเงาใบหน้าของเด็กชายคนหนึ่ง ลอยอยู่ใต้ผิวน้ำ ใบหน้าซีดขาวดวงตาเบิกกว้าง และริมฝีปากที่ขยับช้าๆ เหมือนกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง หัวใจเต้นอย่างแรงจนแทบที่จะหลุดออกมาจากอก เขารีบวิ่งกลับไปที่บ้าน ล็อกประตูอย่างแน่นหนา และนั่งเฝ้าลูกชายทั้งคืน เช้าในวันรุ่งขึ้น เขาตัดสินใจไปหาหลวงตาอินอีกครั้ง คราวนี้เขาเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น รวมถึงเสียงกระซิบและเงาในบ่อน้ำ หลวงตาอินฟังอย่างสงบก่อนที่จะกล่าวว่า เจ้าของนั้นยังไม่ไปไหน เขายังรอ รอใครสักคนมาเล่นด้วย คุณสมพรก็เริ่มเข้าใจแล้วว่า เงาที่เขาเห็นอาจเป็นวิญญาณของเด็กชายที่จมน้ำตายเมื่อหลายปีก่อน วิญญาณที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด และกำลังพยายามสื่อสารกับโลกมนุษย์ ผ่านลูกชายของเขา หลวงตาอินให้เขานำดอกไม้ธูปเทียน และของเล่นเด็กไปวางไว้ที่ขอบบ่อในตอนเย็น พร้อมกับสวดบทแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณนั้น คุณสมพรทำตามทุกอย่างอย่างเคร่งครัด เขานำรถของเล่นเก่าๆของน้องพีมไปวางไว้ที่ข้างบ่อ จุดธูปสามดอกแล้วก็นั่งสวดมนต์อยู่ตรงนั้นจนฟ้ามืด ในคืนนั้นก็ฝันอีกครั้งหนึ่ง เขาฝันเห็นเด็กชายคนเดิม นั่งเล่นรถของเล่นอยู่ริมบ่อ ใบหน้าของเขาไม่ซีดเผือดอีกต่อไป แต่กลับดูสงบแล้วก็มีรอยยิ้มบางๆ เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองเขาแล้วก็พูดว่า ขอบคุณครับลุง ผมจะไม่รบกวนอีกแล้วครับ คุณสมพรตื่นขึ้นมาในเช้าวันถัดมา เขารู้สึกถึงความสงบเงียบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนหลายสัปดาห์ และเมื่อเขาเดินไปที่ห้องของน้องพีม เด็กชายที่กำลังนั่งวาดรูปอยู่บนพื้น ยิ้มให้เขาอย่างที่เคยเป็น แม้จะยังไม่พูดอะไรมาก แต่แววตาของพีมกลับมาเหมือนเดิม แววตาของเด็กชายที่ชอบตกปลากับพ่อ คุณสมพรไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรแน่ เป็นเรื่องที่เหนือธรรมชาติ หรือเป็นเพียงภาพหลอนของความเครียดของเขาเอง แต่สิ่งหนึ่งที่เขาแน่ใจคือ บางครั้งความเศร้าความโดดเดี่ยวของวิญญาณ ก็อาจจะแผ่ซึมเข้าสู่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ หากไม่มีใครรับรู้หรือแผ่เมตตาให้ และบางครั้งการได้เล่นด้วยชั่วครู่ ก็อาจจะเพียงพอให้วิญญาณหนึ่งได้หลุดพ้นจากพันธนาการของความเดียวดาย